สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่สื่อการเรียนรู้แนวทางปฏิบัติเมื่อเกิดเหตุการณ์ ยาเคมีบำบัดหกหรือตกแตก ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว เชิญรับชมและรับฟังกันได้เลย ยาเคมีบำบัดคือยาที่รักษาโรคมะเร็งที่ออกฤทธิ์โดย รบกวน หรือยับยั้งการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็ง ดังนั้น ยาเคมีบำบัดอาจทำให้เกิดอาการไม่พึงประสงค์ จึงต้องใช้ด้วยความระมัดระวังในทุกขั้นตอน ดังนั้นหากเกิดเหตุการณ์ ยาเคมีบำบัดหกหรือตกแตก จึงต้องมีการเตรียมชุด Spill Kit ให้พร้อมใช้งานตลอดเวลา โดยภายในชุด Spill Kit มีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ คู่มือแนวทางปฏิบัติ แว่นตา นิรภัย หน้ากากกรอง เอ็น เก้าห้า ชนิดป้องกันสารเคมี ชุดป้องกันสารเคมี ถุงมือสำหรับสวมใส่ชั้นใน ถุงมือไนไตรป้องกันสารเคมีสำหรับสวมใส่ชั้นนอก แผ่นดูดซับสารเคมี กระดาษเช็ดทำความสะอาด ที่คีบ กระป๋องสำหรับใส่เศษแก้ว หรือของมีคม ถุงขยะเคมีบำบัดสีม่วง น้ำกลั่น หรือน้ำยาสำหรับทำความสะอาด แอลกอฮอล์ เทปมัดปากถุงขยะเคมีบำบัด และป้ายแจ้งเตือน เมื่อทุกท่านทราบถึงองค์ประกอบภายในกล่องชุด Spill Kit แล้ว ต่อไปจะนำพาทุกท่านเข้าสู่การสาธิตการปฏิบัติเมื่อมีเหตุการณ์หกหรือตกแตกของยาเคมีบำบัด โดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ เริ่มจากนำชุด Spill Kit จากบริเวณที่สามารถหยิบใช้ได้ทันทีนำมาใช้ และรีบแจ้งเตือนทันทีว่าเป็นบริเวณอันตรายโดยใช้ป้ายแจ้งเตือน จากนั้นให้ผู้ปฏิบัติสวมใส่ชุดอุปกรณ์ป้องกันดังต่อไปนี้ เริ่มจากสวมใส่หน้ากากกรอง เอ็น เก้าห้า แว่นตานิรภัย จากนั้นสวมหมวกคลุมผม และตามด้วยชุดป้องกันสารเคมี จากนั้นให้ผู้ปฏิบัติงานสวมถุงมือยางชั้นที่หนึ่ง และตามด้วยถุงมือไนไตรชั้นที่สอง หลังจากผู้ปฏิบัติงานสวมชุดอุปกรณ์ป้องกันพร้อมแล้ว จึงปฏิบัติภารกิจณจุดเกิดเหตุ เริ่มจากเตรียมถุงขยะเคมีบำบัดสีม่วง โดยทำการซ้อนถุงขยะเป็นสองชั้น จากนั้นให้สังเกตว่าบริเวณจุดเกิดเหตุนั้นมีเศษแก้ว หรือของมีคมที่แตกหรือไม่ หากมีให้ใช้ที่คีบ คีบเศษแก้วดังกล่าวใส่ในกระป๋องสำหรับใส่เศษแก้วหรือของมีคม ปิดฝาให้สนิท แล้วนำทิ้งในถุงขยะเคมีบำบัดชั้นที่หนึ่ง กรณี spill เป็นของเหลว ให้รีบนำแผ่นดูดซับที่แห้ง คลุมปิดทับบริเวณที่ยาหกหรือตกแตก เพื่อให้ยาเคมีบำบัดกระจายน้อยที่สุด และทำการรวบขยะที่เกิดจากการทำความสะอาดในขั้นตอนนี้ ลงในถุงขยะเคมีบำบัดชั้นที่หนึ่ง จากนั้นเทน้ำกลั่น หรือน้ำยาทำความสะอาดลงบนวัสดุดูดซับ เช็ดทำความสะอาดจากบริเวณด้านนอกสู่ด้านใน อย่างน้อย สองถึงสาม ครั้ง และทิ้งขยะลงในถุงขยะเคมีบำบัดชั้นที่หนึ่ง จากนั้นให้เทแอลกอฮอล์ลงบนวัสดุดูดซับ เช็ดทำความสะอาดจากบริเวณด้านนอกเข้าสู่ด้านในอีกครั้ง และทิ้งขยะลงในถุงขยะเคมีบำบัดชั้นที่หนึ่ง กรณี spill เป็นผง ให้เทน้ำกลั่นลงบนวัสดุดูดซับก่อน จากนั้นวางวัสดุดูดซับดังกล่าวทับบริเวณผงยาเคมีบำบัด แล้วรวบขยะที่เกิดจากการทำความสะอาดในขั้นตอนนี้ลงในถุงขยะเคมีบำบัดชั้นที่หนึ่ง จากนั้นใช้น้ำกลั่น หรือน้ำยาทำความสะอาดเทลงบนวัสดุดูดซับ แล้วเช็ดทำความสะอาดจากบริเวณด้านนอกสู่ด้านในอย่างน้อย สองถึงสาม ครั้ง และทิ้งขยะลงในถุงขยะเคมีบำบัดชั้นที่หนึ่ง ตามด้วยการใช้แอลกอฮอล์เทลงบนวัสดุดูดซับ แล้วเช็ดทำความสะอาดจากบริเวณด้านนอกเข้าสู่ด้านในอีกครั้ง และทิ้งขยะลงในถุงขยะเคมีบำบัดชั้นที่หนึ่ง เมื่อเช็ดทำความสะอาดเสร็จสิ้น ให้ทิ้งอุปกรณ์ทั้งหมดที่ใช้แล้ว รวมถึงถอดถุงมือชั้นนอก ทิ้งลงในถุงขยะเคมีบำบัดชั้นที่หนึ่ง จากนั้นมัดปากถุงขยะเคมีบำบัดชั้นที่หนึ่งด้วยเทปกาวให้มิดชิด ถอดอุปกรณ์ป้องกันของผู้ปฏิบัติลงในถุงขยะเคมีบำบัดชั้นที่สอง ดังนี้ ชุดป้องกันสารเคมี แว่นตานิรภัย หมวกคลุมผม และหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า จากนั้นมัดถุงขยะเคมีบำบัดชั้นที่สองด้วยเทปกาวให้มิดชิด และนำไปทิ้งในถังขยะเคมีบำบัดที่จัดเตรียมไว้ อย่าลืมถอดถุงมือชั้นที่หนึ่งทิ้งในถังขยะเคมีบำบัด และที่สำคัญต้องล้างมือด้วยน้ำสบู่ ตามด้วยน้ำสะอาด หลังเสร็จสิ้นภารกิจทุกครั้ง ด้วยความปรารถนาดีจากกลุ่มงานเภสัชกรรม โรงพยาบาลนครพิงค์